หลังจากที่ Facebook ได้เข้า ซื้อ
เข้าซื้
บริษัท Oculus ซื้อบริษัท
อบริษัท
Oculus VR ไปแล้วเมื่อเกือบ 7 ปีก่อน ในปี 2014
2014 อ่านแบบนี้นะ 2014
2014 ก็เริ่มมีอุปกรณ์ออกมาให้เรา เห็นกัน <coughs> บ้างเลย และใน ปี นี้ก็มีรุ่นใหม่ ล่าสุดอย่าง Oculus Quest 2 ที่ ทรงประสิทธิ
ธิภาพ
ภาพ มากขึ้น แสดง ผล ได้สมจริง
แสดงผลได้สมจริง
และสวยงามมากยิ่งขึ้น และที่ส
และที่สำคัญ
ำคัญคือเป็นอุปกรณ์ แบบ standalone
Stand alone
สามารถ ใช้งานได้โดยไม่ จำเป็นต้องต่อ กับอุปกรณ์ ได้
ใดๆไม่จำเป็นต้องต่อกับอุปกรณ์ใดๆ
ใดๆ